สวัสดีค่ะนักเรียน เนื้อหาที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการเมืองการปกครองของไทยนะคะ ซึ่งการเมืองการปกครองของไทยเราจะย้อนไปตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะทีนี้ในการปกครองสมัยสุโขทัยเนี่ยนะคะ เราเรียกการปกครองสมัยสุโขทัยเนี่ยว่าการปกครองแบบพ่อปกครองลูก หรือการปกครองแบบปิตาธิปไตยค่ะ การปกครองแบบนี้นั้นเป็นการปกครองที่เน้นความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ เอ่อ เขาจะเรียกพระมหากษัตริย์ว่าพ่อขุนมีความเป็นธรรมราชานะคะ แล้วช่องว่างระหว่างผู้ปกครองกับประชาชนเนี่ยมีน้อย แล้วก็วางหลักเกณฑ์ในเรื่องของสิทธิเสรีภาพ ซึ่งเป็นแบบอย่างของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในปัจจุบันนะคะ การปกครองหัวเมืองนะคะ ราชธานีก็คือสุโขทัยนะคะ จะมีเมืองลูกหลวงอยู่สี่ด้านค่ะ เมืองลูกหลวงสี่ด้านเนี่ย เมืองลูกหลวงด้านเหนือคือเมืองศรีสัชนาลัยนะคะ เมืองลูกหลวงด้านใต้ได้แก่เมืองสะหลวงหรือเมืองพิจิตรค่ะ เมืองลูกหลวงด้านตะวันออกคือเมืองสองแควหรือพิษณุโลกนะคะ ลูกหลวงด้านตะวันตกคือเมืองชากังราวหรือกำแพงเพชรค่ะ เมืองลูกหลวงเนี่ยจะปกครองโดย เชื้อพระวงศ์ที่ใกล้ชิดนะคะ จะปกครองโดยเชื้อพระวงศ์ที่ใกล้ชิดค่ะ เมืองที่ห่างออกมาเราเรียกหัวเมืองชั้นนอก หัวเมืองชั้นนอกเนี่ยนะคะ จะปกครองโดยข้าราชการหรือขุนนางชั้นผู้ใหญ่นะคะ เราจะเรียกหัวเมืองชั้นนอกอีกชื่อหนึ่งว่าเมืองท้าวพระยามหานครนะคะ อันนี้จะต้องแสดงความสวามิภักดิ์ต่อราชธานีด้วยการช่วยรบก็ได้นะคะ หรือส่งบรรณาการส่งไม่ใช่ส่งบรรณาการส่งเสบียงอาหารค่ะ ส่งเสบียงอาหารไปให้นะคะ เวลามีศึกสงครามก็ต้องเข้าไปช่วยนะคะ นี่คือหัวเมืองชั้นนอกค่ะ ทีนี้หัวเมืองชั้นประเทศราชล่ะคะ หัวเมืองชั้นประเทศราชนั้นจะปกครองโดยเจ้าเมืองของเมืองนั้นๆเองนะคะ และจะต้องส่งบรรณาการเป็นดอกไม้เงินดอกไม้ทอง สามปีต่อครั้งค่ะ แสดงความจงรักภักดีต่อ ราชธานีนะคะ นี่คือการปกครองสมัยสุโขทัยค่ะ ทีนี้พอมาในสมัยอยุธยาตอนต้นค่ะ สมัยอยุธยาตอนต้นเนี่ยนะคะ เรารับรูปแบบการปกครองมาจากสมัย สุโขทัยนะคะ โดยระยะแรกเนี่ยเป็นแบบสุโขทัยเต็มๆ แต่พอในสมัย ช่วง พระมหากษัตริย์ หนึ่งถึงสอง พระองค์ถัดมาเนี่ย เราได้เดินทางไปรบที่เขมรนะคะ เราก็เลยเอารูปแบบการปกครองจากเขมรมาใช้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น สุโขสุโขทัยกับเขมรกลายเป็นรูปแบบการปกครองที่หลอมรวมกันเป็นของอยุธยาในเวลาต่อมานะคะ เพราะฉะนั้นการปกครองของอยุธยาระยะแรกจึงเป็นการปกครองที่ นับถือพระมหากษัตริย์เป็นสมมุติเทพ ซึ่งเราเรียกสมบูรณาญาสิทธิราชค่ะ ทีนี้ในเรื่องของการปกครองหัวเมืองเหมือนกับ สุโขทัยทุกประการนะคะแต่ในส่วนกลางนี่แหละนะคะที่เอารูปแบบของเขมรมาใช้นะคะก็คือส่วนกลางเราเรียกจตุสดมค่ะเหมือนกับว่าส่วนกลางคือในราชธานีเนี่ยนะคะได้แบ่งเป็นสี่ส่วนค่ะคือเวียงวังคลังนาโดยกรมเวียงจะทำหน้าที่ดูแลเรื่องของความสงบเรียบร้อยนะคะเทียบได้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะกรมวังค่ะทำหน้าที่พิจารณาคดีความต่างๆนะคะเทียบได้กับกระทรวงยุติธรรมค่ะในปัจจุบันนะคะกรมคลังค่ะเทียบได้กับกระทรวงการคลังเพราะทำหน้าที่ดูแลทรัพย์สินแผ่นดินในเรื่องของการเก็บภาษีนะคะ กรมนาค่ะเทียบได้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำหน้าที่เก็บหางข้าวนะคะก็คือเก็บภาษีจากข้าวทั้งหลายที่เกษตรกรทำนะคะดูแลเสบียงอาหารเวลามีการรบนะคะก็ดูแลเสบียงอาหารได้ค่ะทีนี้ต่อไปค่ะ ในสมัยพระบรมไตรโลกนาถค่ะนี่ กษัตริย์ประมาณ ต้นต้นรัชกาลประมาณรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบของสมัยอยุธยานะคะท่านขึ้นมาปกครองอยู่ที่พิษณุโลกนะคะเพราะท่านเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ผสมระหว่างของอยุธยากับสุโขทัยนะคะสมัยพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยนะคะได้มีการเปลี่ยนรูปแบบการปกครองค่อนข้างมากนั่นคือท่านได้ยกเลิกหัวเมืองลูกหลวงทั้งหมดค่ะให้กลายเป็นหัวเมืองชั้น จัตวาค่ะหัวเมืองชั้นจัตวาหัวเมืองชั้นจัตวาเนี่ยนะคะจะปกครองโดย ผู้รั้งค่ะผู้รั้งเทียบกับคล้ายๆกับผู้ว่าราชการเมืองนะคะผู้รั้งนะคะทีนี้ หัวเมืองชั้นจัตวาอยู่รอบๆแทนทำไมล่ะคะเหตุผลเพราะท่านมองเห็นว่าเมืองลูกหลวงเป็นหอกข้างแคร่เพราะวันดีคืนดีอาจจะ เข้ามายึดอำนาจกษัตริย์ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้ ราชบัลลังก์ไม่ค่อยจะมั่นคงเท่าไหร่นะคะก็เลยเปลี่ยนหัวเมืองลูกหลวงทั้งหมดยุบเลิกหมดเลยนะเป็นหัวเมืองชั้นจัตวาค่ะแล้วหัวเมืองชั้นนอกเนี่ยนะคะได้แยกออกเป็นชั้นเอกโทและตรีตามความสำคัญค่ะหัวเมืองชั้นนอกได้แยกออกเป็นเอกโทและตรีตามความสำคัญนะคะก็คงยังคงมีขุนนางชั้นผู้ใหญ่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นผู้ปกครองอยู่นั่นแหละนะคะและหัวเมืองประเทศราชค่ะหัวเมืองประเทศราชก็ยังเหมือนเดิมคือปกครองโดยเจ้าเมืองของเมืองนั้นๆอย่างเดิมนะคะส่งดอกไม้เงินดอกไม้ทองนะคะเป็นบรรณาการเหมือนเดิมค่ะค่ะทีนี้ในสมัยพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยนะคะที่ส่วนกลางค่ะมีการปรับปรุงเยอะมากค่ะนั่นคือได้แยกทหารออกจากพลเรือนอย่างชัดเจนค่ะทหารเราเรียกสมุหกลาโหมค่ะผู้บังคับบัญชาสูงสุดนะคะเรียกอัครมหาเสนาบดีที่เรียก ถ้าเป็นผู้บังคับบัญชาของกรมต่างๆเนี่ยเขาเรียกตำแหน่งเสนาบดีนะคะแต่ถ้าเป็นผู้บังคับบัญชาของสมุหกลาโหมเราเรียกอัครมหาเสนาบดีแสดงว่าสูงกว่าเสนาบดีใช่ไหมคะโดยบรรดาศักดิ์ของ อัครมหาเสนาบดีของสมุหกลาโหมเขาเรียกเจ้าพระยามหานคร เจ้าพระยามหาเสนาค่ะเจ้าพระยามหาเสนานะคะส่วนสมุหกลาโหม สมุหนายกนะคะส่วนสมุหนายกเนี่ยนะคะ ก็มีอัครมหาเสนาบดีอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะซึ่ง มีบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาจักรีและสมุหนายกนี้เองที่มาดูแล กรมต่างๆทั้งสี่กรมนะคะโดยเปลี่ยนชื่อกรมจากเวียงเป็น นครบาลค่ะวังเป็นธรรมาธิกรนะคะคลังเป็นโกษาพดี โกษาธิบดีและนาเป็นเกษตราธิการค่ะ ทีนี้ การปกครองระบบนี้เนี่ยใช้มาตลอดสมัยอยุธยาจนถึงปลายสมัยอยุธยาสมัยสมเด็จพระเพทราชาค่ะอันนี้คือปลายสมัยแล้วเหลือกษัตริย์ไม่ไม่กี่พระองค์นะคะ กรุงศรีอยุธยาก็สิ้นนะคะการปกครองสมัยนี้นะคะใช้รูปแบบการปกครองแบบเดิมเพียงแต่ว่าที่เปลี่ยนไปด้านส่วนกลางก็คือสมุหนายกเนี่ยจะดูแลหัวเมืองฝ่ายเหนือไปด้วยสมุหกลาโหมจะดูแลหัวเมืองฝ่ายใต้ไปด้วย นะคะนอกจากหน้าที่เมื่อกี้แล้วนะคะยังมีเพิ่มค่ะดูแลหัวเมืองด้วยค่ะในสมัยพระเพทราชานะคะทีนี้ในสมัยนี้เนี่ยนะคะ การปกครองของไทยเราเอารูปแบบการปกครองนี้มาใช้ต่อจนกระทั่งสมัยกรุงธนบุรีนะพระเจ้ากรุงธนบุรีครองราชย์อยู่สิบห้าปีไม่มีเวลาปรับปรุงเรื่องของรูปแบบการปกครองใดๆ นะคะเพราะส่วนใหญ่ท่านใช้กับการรบทั้งนั้นนะคะทีนี้พอมาในสมัยอยุธยาสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะตอนต้นก็ยังคงใช้รูปแบบการปกครองแบบนี้นะตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงสี่ค่ะเพิ่มมีการเปลี่ยนแปลงมากก็คือในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะได้เปลี่ยนอะไรบ้างคำว่ากรมต่างๆเนี่ยนะคะได้เปลี่ยนเป็นคำว่ากระทรวงตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะคะพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ห้าท่านครองราชย์ในปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะแสดงว่าประมาณ ยี่สิบ ปีต่อมานะคะ ท่านก็ได้ปรับในเรื่องของการปกครองในส่วนกลางค่ะคือให้กรมกลายเป็นกระทรวงนะคะและเพิ่มกระทรวงขึ้นมาจำนวนเยอะเหมือนกันนะคะ มีอะไรบ้างมีกระทรวงอะไรบ้างที่เกิดขึ้นตอนนี้กลาโหมนะคะมีมหาดไทยมีกระทรวง เมืองกระทรวงเมืองก็คือกระทรวงนครบาลเมื่อกี้นะคะ กระทรวงวัง นะคะกระทรวง นาก็คือเกษตราธิการนะคะคลังก็คือพระคลังมหาสมบัตินะคะ โยธาธิการก็คล้ายๆกับกระทรวงคมนาคมดูแลเรื่องของการก่อสร้างต่างๆสร้างถนนทางนะคะห้า กระทรวงยุติธรรมค่ะดูแลเรื่องคดีต่างๆกระทรวงธรรมการก็คือกระทรวงศึกษาธิการในปัจจุบันนะคะ กระทรวงยุทธนาธิการมุรธาธิการนะคะและกระทรวงท่าหรือกระทรวงต่างประเทศค่ะทำไมยุทธนาธิการกับมุรธาธิการครูถึงใส่เป็นสีต่างออกไปก็เพราะต่อมาเนี่ยสองกระทรวงยุทธนาธิการนี้มันก็ งานค่อนข้างจะซ้ำกับกลาโหมส่วนมุรธาธิการเนี่ยนะคะก็จะดูแลเรื่องของการรับหนังสือเข้าออกนะคะหรือดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการรักษา ตราประทับต่างๆนะต่อมาก็ยุบเลิกทั้งสองกระทรวงไปเหลือแค่สิบกระทรวงค่ะทีนี้ในสมัยรัชกาลที่ห้านอกจากตรง ส่วนกลางจะเปลี่ยนกระทรวงปรับกระทรวงไปนะคะในหัวเมืองค่ะได้ยกเลิกหัวเมืองชั้นต่างๆทั้งหมดค่ะมีสถานะเป็นเมืองอย่างเดียวค่ะเรียนนะคะเป็นเมืองทั้งหมดเลยนะคะ มีสถานะเท่ากันชั้นจัตวาเอกโทตรีอะไรไม่มีแล้วค่ะเป็นเมืองอย่างเดียวนะคะสมัยก่อนผู้ดูแลเมืองเราเรียกว่าเจ้าเมืองทำการกินเมืองแปลว่า ภาษีเจ้าเมืองเก็บเองนะคะแล้วบริหารกิจการในเมืองนั้นจัดการเองทั้งหมดเจ้าเมืองจัดการเขาก็เลยเรียกสมัยก่อนว่าเป็นการกินเมืองค่ะแต่ตอนนี้นะคะ จากเจ้าเมืองกลายเป็นผู้ว่าราชการเมืองซึ่งต้องกินเงินเดือนของกระทรวงมหาดไทยค่ะผู้ว่าราชการเมืองนะคะกินเงินเดือนของกระทรวงมหาดไทย นะคะทีนี้แต่ละเมืองก็จะมีแขวงนะคะเทียบกับอำเภอปัจจุบันนี้ตำบลนะคะหมู่บ้านค่ะ แขวงก็จะมีหมื่นแขวงดูแลตำบลก็มีกำนันหมู่บ้านก็มีผู้ใหญ่บ้านดูแลนะคะ ทีนี้ในการปกครองที่ เมืองต่างๆมีอิสระเนี่ยนะคะหลายหลายหลายเมืองรวมกันเขาเรียกมณฑลเทศาภิบาลนะคะจะมีผู้ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของมณฑลเทศาภิบาลเขาเรียกสมุหเทศาภิบาลหรือข้าหลวงเทศาภิบาลค่ะสมุหเทศาภิบาลหรือข้าหลวงเทศาภิบาลนะคะที่ได้เรียนดูว่าใน การปฏิรูปการปกครองสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะคะ ท่านไม่ได้รับการศึกษาแบบตะวันตกแต่ท่านก็เอารับเอารูปแบบการปกครองแบบตะวันตกเพราะช่วงนี้เป็นช่วง จักรวรรดินิยมเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นแนวคิดในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะคะได้มีการเสนอในเรื่องของการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะในสมัยนี้อย่างเช่นมี การกราบบังคมทูลขอเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการปกครองรศหนึ่งศูนย์สามนะคะและผู้เสนอแนวคิดประชาธิปไตยที่สำคัญคือท่านเทียนวันหรือตวสวรรณโพนะคะหรือตวสวรรณโพเทียนวันหรือตวสวรรณโพนะคะบุคคลนี้เป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ชื่อตุลวิภาคพจนกิจกับสิริพจนภาคนะคะซึ่งการเสนอแนวคิดประชาธิปไตยเป็นเรื่องน่ากลัวในสมัยนั้นแต่ก็ถือว่าบุคคลนี้มีความกล้านะคะในการเสนอแนวคิดประชาธิปไตยค่ะทีนี้ การปกครองของรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะคะท่านได้สลายคำว่าหัวเมืองชั้นต่างๆเนี่ยนะคะถือเป็นการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางเพราะเจ้าเมืองจะไม่มีอำนาจแล้วแต่ผู้มีอำนาจสูงสุดในนี้คือรัชกาลที่ห้านะคะเป็นการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางค่ะนะคะมีการกินเงินเดือนจากกินเมืองเป็นกินเงินเดือนนะคะ อันนี้ทีนี้เมื่อกี้ครูบอกว่าในการ ทำให้ หัวเมืองกลายเป็นเมืองนะเกิดขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะคะเขาเรียกระบบนั้นว่าระบบเทศาภิบาลนะคะซึ่งมันเป็นการปกครองส่วนภูมิภาคแต่ทีนี้การปกครองส่วนท้องถิ่นก็เกิดขึ้นสมัยนี้นะคะก็คือมีหน่วยงานการปกครองท้องถิ่นรูปแบบแรกเกิดขึ้นคือสุขาภิบาลนะคะสุขาภิบาลแห่งแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยคือสุขาภิบาลกรุงเทพแต่ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ที่ประสบความสำเร็จก็คือสุขาภิบาลท่าฉลอมค่ะนะแต่ก็ถือว่ามีรูปแบบการปกครองท้องถิ่นรูปแบบแรกนะคะแต่ผู้บริหารก็ยังไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะคะในสมัยนี้ค่ะ ทีนี้อันนี้คือส่วนภูมิภาคที่ครูอธิบายเมื่อกี้นะคะว่าก็คือพวกมณฑลเทศาภิบาลมีเมืองมีแขวงตำบลหมู่บ้านตามนี้นะคะทีนี้ ในสมัยนี้เองนะคะมีรัฐสภาเกิดขึ้นแล้วค่ะรัฐสภาสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะคะ เป็นรัฐสภาที่พระมหากษัตริย์ก็ เป็นสมาชิกร่วมอยู่ในนี้การแสดงความคิดเห็นต่างๆก็ ทำให้คนที่เป็นสมาชิกนี่ค่อนข้างจะเกรงใจนะคะทีนี้สภารัฐสภาสภาแรกนะคะก็คือสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดินซึ่งเขาเรียก Council of State ค่ะมีหน้าที่ถวายคำปรึกษาและความคิดเห็นด้านต่างๆด้านนิติบัญญัติเวลาเขาพูดถึงชื่อสภาจะทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษว่า Council of State นะคะ สภาที่ปรึกษาในพระองค์ค่ะหรือ Privy Council พอกล่าวถึงชื่อสภาเขาก็เรียกสภา Privy Council นะคะทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษค่ะทำหน้าที่อะไรสภานี้ถวายคำปรึกษาส่วนพระองค์สืบสวนข้อเท็จจริงในราชการนะคะเพื่อกราบบังคมทูลพระมหากษัตริย์นะคะถวายความเห็นต่างๆแล้วก็ไปสอดส่องดูแลเหตุการณ์ต่างๆในบ้านเมืองมา ถวาย มากราบทูลให้กับรัชกาลที่ห้านะคะและขณะเดียวกันก็ทำหน้าที่ในการชำระความในฎีกาต่างๆที่มีผู้นำมาเสนอแทนรัชกาลที่ห้าด้วยนะคะนี่คือสภาสองสภาในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ ทีนี้ต่อไปค่ะในสมัยรัชกาลที่หกค่ะสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยนะคะรัชกาลที่หกท่านเป็นกษัตริย์ไทยองค์แรกที่ได้รับการศึกษาจากตะวันตกคือท่านไปเรียนที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะคะในประเทศอังกฤษค่ะในสมัยนี้ท่านก็เลยรับรูปแบบประชาธิปไตยมาเต็มที่นะคะพอกลับมาเป็นกษัตริย์เนี่ยนะท่านได้มาสร้างเมืองทดลองประชาธิปไตย แห่งแรกของประเทศไทยก็คือดุสิตธานีนะคะมีพรรคการเมืองชื่อพรรคโบสีแดงโบสีน้ำเงินอ่ามี ประชากรเขาจะเรียกทวยนาครค่ะนะคะส่วนรัฐมนตรีผู้ปกครองเขาเรียกนักคราภิบาลนะคะรัชกาลที่หกเองท่านก็มีสถานะเป็นทวยนาครคนหนึ่งในดุสิตธานีซึ่งมีฐานะเป็นนักหนังสือพิมพ์ใช้นามปากกาตัวเองว่ารามจิตตินะคะที่ดุสิตธานีให้ประชาชนมีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นเต็มที่ที่เมืองทดลองประชาธิปไตยดุสิตธานีนะคะแต่ขณะเดียวกันนะคะด้านส่วนภูมิภาคเนี่ยท่านได้เปลี่ยนคำว่าเมืองเป็นคำว่าจังหวัดและหลายๆจังหวัดรวมกันเป็นภาคค่ะนะคะขณะเดียวกันในด้านของการเมืองการปกครองนะคะเรียนดูว่ามีคนที่อยากเปลี่ยนแปลงการปกครองก็คือมีกบฏรศหนึ่งสามศูนย์เขาเรียกกบฏสมัยนี้ว่ากบฏทหารหนุ่มนะคะกบฏรศหนึ่งสามศูนย์ก็คือพวกทหารซึ่งหัวหน้าของกบฏเนี่ยอายุแค่ยี่สิบแปดปีคือร้อยเอกขุนทวยหานพิทักษ์หรือเหลงศรีจันทร์ค่ะแต่ ปรากฏว่าถ้าทำไม่สำเร็จเขาเรียกกบฏถ้าทำสำเร็จอาจเรียกพวกรัฐประหารปฏิวัตินะคะแต่ครั้งนี้ทำไม่สำเร็จนะคะเมื่อทำไม่สำเร็จถูกจับได้เนี่ยนะคะ ในเวลาต่อมาทุกคนก็ได้รับการพระราชทานอภัยโทษนะคะ อ่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสมัยรัชกาลที่หกนะคะสมัยรัชกาลที่หกนี้ประเทศไทยเราได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเพราะตอนนี้เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งขึ้นที่ในกลุ่มยุโรปค่ะนะคะเราเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอยู่กับฝ่ายสัมพันธมิตรนะคะโดยเราส่งทหารไปรบที่ประเทศฝรั่งเศสสัญลักษณ์ที่บอกก็คืออนุสาวรีย์ทหารอาสาในกรุงเทพนะคะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราใช้ธงไตรรงค์แทนธงช้างเผือกค่ะนะคะอ้าวเราเริ่มใช้ธงไตรรงค์ครั้งแรกในเหตุการณ์นี้ล่ะคือเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อสอบนะคะอ่ะข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองสมัยอยุธยาค่ะผู้รั้งจตุสดมรมยกกระบัดสมุหเทศาภิบาลอันไหนไม่เกี่ยวกับอยุธยาก็น่าจะเป็นข้อที่สี่ใช่ไหมคะสมุหเทศาภิบาลเพราะอะไรคะเกิดขึ้นสมัยรัชกาลที่ห้าใช่ไหมคะอ่าต่อไปค่ะวังในการปกครองแบบจตุสดมทำหน้าที่คล้ายกระทรวงใดในปัจจุบันเมื่อกี้คุณครูบอกว่ากระทรวงอะไรคะยุติธรรมใช่ไหมคะต่อไปค่ะการปกครองของประเทศไทยสมัยอยุธยาพระมหากษัตริย์ ผู้รั้งเป็นผู้ช่วยดูแลในการปกครองผู้รั้งอาจเปรียบเทียบได้กับใครเมื่อกี้ครูบอกว่าคือผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ ต่อไปค่ะระบบเทศาภิบาลในสมัยการที่ห้ามีศาสตร์สอดคล้องกับการปกครองข้อใดเทศาภิบาลต้องเป็นการปกครองส่วนภูมิภาคใช่ไหมคะจากจาก เมืองหลายเมืองรวมเป็นมณฑลเทศาภิบาลนะเรียกระบบนี้ว่าระบบเทศาภิบาลเป็นการปกครองส่วนภูมิภาคค่ะต่อไปค่ะการปฏิรูปการปกครองสมัยการที่ห้าก่อให้เกิดผลกระทบทางการปกครองอย่างไรนะคะนั่นคือการรวมอำนาจสู่ศูนย์กลางค่ะรวมอำนาจสู่ศูนย์กลางกษัตริย์มีอำนาจมากขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะการเรียกจังหวัดแทนเมืองเกิดขึ้นในรัชกาลใดก็คือรัชกาลที่หกค่ะคือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะรัชกาลที่เท่าไหร่ชื่อพระนามว่าอย่างไรนักเรียนจะต้องจำเพราะว่าในข้อสอบ สองสามปีที่แล้วนี้นะคะเขา ให้ตัวเลือกเป็นรัชกาลที่เลยนะคะต่อไปค่ะหลักการสำคัญในการปฏิรูปการปกครองสมัยพระบรมไตรโลกนาถคืออะไรรวมอำนาจสู่ศูนย์กลางและแบ่งแยกอำนาจแบ่งแยกหน้าที่รวมอำนาจสู่ศูนย์กลางและถ่วงดุลอำนาจกระจายอำนาจและแบ่งแยกหน้าที่รวมอำนาจสู่ศูนย์กลางและ รวมหน้าที่เรียนดูว่าสมัยพระบรมไตรโลกนาถน่าจะเป็นรวมอำนาจสู่ศูนย์กลางและแบ่งแยกหน้าที่กษัตริย์มีอำนาจนะคะแบ่งแยกหน้าที่ค่ะก็คือแบ่งแยก อะไรนะ สมุหกลาโหมออกจากสมุหนายกพลเรือนออกจากทหารนะคะต่อไปเมืองที่รายล้อมราชธานีถูกลดฐานะจากเมืองลูกหลวงเป็นหัวเมือง ชั้นในสมัยใดเมื่อกี้ครูบอกว่าสมัยพระบรมไตรโลกนาถค่ะลูกหลวงเป็นหัวเมืองชั้นในหรือชั้นจัตวาเนี่ยอันเดียวกันนะคะสมัยพระบรมไตรโลกนาถค่ะต่อไปค่ะการที่อัครมหาเสนาบดีสองตำแหน่งนะคะแบ่งเขตดูแลรับผิดชอบหัวเมืองฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ทั้งพลเรือนและทหารเกิดขึ้นสมัยใด เมื่อกี้คุณครูตอบว่าพระเพทราชาค่ะ ต่อไปค่ะ กระทรวงใดในสมัยรัชกาลที่ ห้า ที่มีหน้าที่รับผิดชอบงานส่วนหนึ่งที่อยู่ในความดูแลของกระทรวงคมนาคมปัจจุบัน เมื่อกี้ครูบอกว่าเป็นกระทรวงโยธาธิการค่ะ ต่อไปค่ะ จุดมุ่งหมายใดมีความสำคัญที่สุดในการแปรรูปการปกครองส่วนภูมิภาคในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหนึ่งสกัดกั้นภัยคุกคามจากจักรวรรดินิยม แก้ปัญหากบฏทวีความรุนแรงขึ้นในภูมิภาค เพื่อวางรากฐานการมีส่วนร่วมในการปกครองของประชาชน ลดความสมดุลระหว่างอำนาจการปกครองของฝ่ายทหารและพลเรือนข้อนี้นะคะ เหตุผลในเรื่องของการปฏิรูปเนี่ยนะคะ มาจากเรื่องของการคุกคามของจักรวรรดินิยมตะวันตกค่ะ เหตุผลอยู่ที่ข้อที่หนึ่งค่ะ เอาละค่ะ เนื้อหาในวันนี้เราจะยุติกันเท่านี้นะคะ แล้วเราเจอกันใน อี พี หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ